ว้าวว้าวว้าวเสร็จเรียบร้อย เมนูอะไรเอ่ย ด้วยงบ สี่สิบ บาท สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับรัฐผักหลังห้องชวนกันปลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะทำคอนเทนต์พาเพื่อนๆทำเมนูอาหาร ซึ่งปกติก็ไม่ใช่งานถนัดของรัฐเนาะ แต่ถ้าเราจะเอาใจแฟนเอาใจสามี เราก็ต้องหัดทำอาหารไทยนะคะ โอเคค่ะ ไปเริ่มดูคลิปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้รัฐก็จะชวนเพื่อนๆ มาเข้าหลังห้องทำกับข้าวไปด้วยกันนะคะ ทุกครั้งที่เราทำกับข้าวหรือปลูกผักเราก็จะปลูกริมระเบียงผักหลังห้องเนาะ ซึ่งก็จะเป็นระเบียงซึ่งกว้างนะคะ วันนี้เราก็เลยขอใช้พื้นที่ระเบียงทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทำอาหารแบบง่ายๆฉบับหลังห้อง ให้เพื่อนๆได้มาชิมกันด้วยกันนะคะ เมนูวันนี้ของเราก็คือ ผัดพริกแกงปลาดุกนะคะ เราก็จะมีวัตถุดิบปลาดุกเนาะ ซึ่งเราก็จะได้ปลาดุกสดๆ เราซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้เมื่อวานนะคะ พร้อมหั่นนะคะ ปลาดุกขีดนี้น่าจะสองขีดนะคะ ก็สดสีแดงเนาะ เราก็ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้พริกแกงนะคะ อันนี้เราขอใช้อันนี้เนาะ และแล้วเราก็เตรียมผักนะคะ ส่วนผสมค่ะเพื่อนๆ ก็จะมี เราก็จะมีมะเขือ เราก็จะซื้อวัตถุดิบแบบถูกๆเนาะ เพราะเรากินคนเดียวนะคะ มะเขือนี้ก็ห้าบาท อ่า อันนี้ก็ห้าบาทนะคะ กระเทียมเราก็มีแล้วเนาะ แล้วก็ใส่เพิ่มเติมก็คือมะเขือพวงด้วยนะคะ ใส่พริกสองเม็ดนะคะ โชว์ให้สวยๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำกันเลยนะคะว่าเราก็จะทำกันแบบไหนนะคะ เริ่มแรกเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ฝาก เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่แวะเข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราทำกับข้าวอยู่ที่หลังห้องของเรานะคะ ระเบียงหลังห้องของเราเนาะ ซึ่งปกติก็จะปลูกผักข้างหลังนะคะ แต่วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารไปด้วยกันค่ะ เราก็ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาพริกแกงลงไปคั่วนะคะ ให้พริกแกงหอมๆ เราค่อยเติมปลาดุกไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสเนาะ เห็นไหมคะ ผัดพริกแกงปลาดุกแบบง่ายๆ ฉบับหลังห้องใครๆก็ทำได้นะคะ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นที่ยังไม่เคยทำกับข้าวลองฝึกทำได้แบบรัดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวรัดขอคั่วกลิ่นพริกแกงแรงแล้วขึ้นแล้วนะคะ นี่เราใส่มะเขือลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็เติมด้วยใส่ปลาชิ้นปลาลงไปเลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะคั่วนะคะ เป็นผักพริกแกงที่เราทำอยู่ครั้งแรกของที่เราทำกินเองนะคะ ปกติเราก็จะสั่งเดี๋ยวเราก็เติมน้ำนิดนึงเนาะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราค่อยปรุงรสนะคะ ให้เดือดแล้วก็ใส่ผัก แล้วก็ปรุงรสนะคะ อันนี้เราก็จะรอเขาเดือด พริกแกงเขาก็จะเข้ากับเนื้อปลาผักนะคะ แล้วก็ กลิ่นหอมของพริกแกงมากนะคะ ความเดือดมาแล้วนะคะ สุดท้ายเราค่อยใส่ผัก กลิ่นน้ำหอมของผักนะคะ กินเพื่อสุขภาพเนาะ ก็เป็นอาหารที่ปลาก็ย่อยง่ายนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็รอปลาสุกกับเติมผักนะคะ เดี๋ยวเราก็ไฟเราใช้ เห็นไหมคะ เขาจะเริ่มเดือด เราใช้กระทะไฟฟ้านะคะ เราก็อยู่หอเนาะ หรืออยู่คอนโดก็สะดวกสบายในการใช้กระทะไฟฟ้านะคะ เห็นไหมคะ เดือดผุดๆนะคะ เนี่ยปลาด้านนี้ก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วพอเราพลิกปลาเนาะ เดี๋ยวเราเป็นคั่วนะ เราไม่ได้เป็นแกงนะคะ เราเป็นผัดพริกแกงเนาะ แต่เราก็แค่ใส่โอเค เดี๋ยวรอได้ที่แล้วเดี๋ยวรัฐก็จะพาเพื่อนๆมาเติมผัก ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวรอให้ มะเขือกับปลาดุกสุกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นการทำอาหารแบบง่ายๆนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทำอาหารลองทำตามได้นะคะ Uh, welcome to my channel today for cooking Thai food. Welcome to Bangkok นะคะ Can enjoy, can subscribe, can like, comment, thumb up my video นะคะ ก็ เพื่อนๆอยากได้เมนูไทยฟู้ดเมนูไหนก็ can tell me ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะ น่าทานแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวรัดลองให้เนื้อปลาสุกกับผักมะเขือสุกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเติมลงไปนะคะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันตอนที่เราเติมกันอีกนะคะเพื่อนๆ มะเขือเราสุกได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเติมผักลงไปเลยนะคะ นี่ก็จะใส่เยอะหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็ขอละลายนะคะ เป็น เราใส่ผักอะไรก็ได้นะคะ เท่าที่เรามีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราใส่ไปนะคะ ก็จะได้ที่แล้วกลิ่นใส่ผักไปสุดท้ายกลิ่นหอมๆกลิ่นออกมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หอมน่าทานมากเลยนะคะ เป็นครั้งที่ครั้งแรกที่เราทำกับข้าวแบบผัดเครื่องแกงผัดพริกแบบนี้เนาะ ปกติก็จะ ทำต้มยำนะคะ เราจะไม่ค่อยได้ใส่เครื่องแกงแบบนี้นะคะ เรายังไม่ได้ปรุงนะคะ นี่เราลดไฟนิดหนึ่งแล้วเนาะเพื่อให้เขา เพราะว่าผักมะเขือเทศเอ้ยมะเขือเขาพอแล้วนะคะ ปลาดุกเราก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเหลือชิมนิดนึงนะคะ เนี่ยปลาสุกแล้วนะคะ เนื้อปลาแบบนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะขอชิมนิดนึงเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้หวานก็เติมน้ำตาลนิดนึงกับเอ่อ ตอนนี้ก็คือพอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมเติมหวานกับน้ำปลาก็ ก็ใกล้จะเสร็จเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเติมแป๊บนึงนะคะ น้ำตาลนะคะ เราใส่ไปเนาะนิดนึง เราก็เพิ่มความ ปรุงรสนิดนึงนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เขาก็ให้เขาเข้มข้นเนาะ ก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะคะ นี่ รสก็จะแซ่บจัดเลยนะคะ เป็นกลิ่นหอมของ ของพริกแกงเครื่องเทศเนาะ แล้วก็มีผักนะคะ สารอาหารครบนะคะ มื้อนี้นะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมนู ผัดพริกแกงปลาดุกฉบับหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้รัฐก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แวะเข้ามารับชมคลิปมากๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการ enjoy ทำกับข้าวนะคะ นี่ และแล้วเราก็เตรียมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูผัดเผ็ด ผัดพริกแกงปลาดุกโดยเชฟ มาดามเจนนี่นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เราลองผัดแบบพริกแกงแบบง่ายๆ โดยเราก็จะเลี่ยงพวกกะทินะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยน่าทานมากเลยนะคะ ฝีมือไทยฟู้ดนะคะ ก็จะเป็นชื่อเราก็ต้องฝึกทำ เพื่อนๆที่จะเดินสายฝอต้องฝึกทำกับข้าวนะคะสำหรับใครที่ยังทำกับข้าวไม่เป็นเนาะ เนี่ยค่ะเราสาวโสดแบบรัฐก็จะทำกับข้าวไม่เป็นก็ต้องลองฝึกกันนะคะ โดยเมนูมื้อนี้นะคะ เราก็จะมาสรุปนะคะ วัตถุดิบแบบง่ายๆ หรือ เราใช้อะไรบ้างนะคะ เราก็จะซื้อจากร้านคุณยายแดงของเรานะคะ ก็จะเป็นพริกแกงเนาะที่เราทำรอบแรกพริกแกงนี้มูลค่าสิบบาทนะคะ ผัก มะเขือห้าบาทนะคะ แล้วก็ ใบ ใบเขาเรียกใบโหระพานะคะ ใบโหระพาตัวนี้ก็จะเป็นห้าบาทนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปลาดุกนะคะ ปลาดุกสองขีดยี่สิบบาทนะคะ ก็ รวมๆแล้วนะคะ วัตถุดิบวันนี้ก็ประมาณมื้อนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดก่อนนะคะ ได้สำเร็จมาแบบนี้เห็นไหมคะ เราก็จะมีพริกตัดโรยหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ มื้อนี้แล้วก็จะสำเร็จด้วยมูลค่าประมาณ อืม เดี๋ยวนะคะ คิดก่อน ติ๊กตอก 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 สี่สิบบาทเท่านั้นเองเลยนะคะ ซึ่งได้ปลาชิ้นสี่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ปลาดุกสดๆ เพื่อนๆจะเอามาต้มยำต้มอะไรก็ได้นะคะ รอบหน้าปลาดุกเนาะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองคิดเมนูทำแบบไทยฟู้ดได้ตามรัฐแบบง่ายๆเลยนะคะ เป็นการทำแบบง่ายๆค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ สี่สิบบาทมื้อนี้ได้เยอะมากเลยนะคะ เท่ากับเราไปกินร้านอาหารประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบบาท หรือว่ากับข้าวถุงนี้คือสองถุงเลยนะคะ ถุงละสี่สิบก็เป็นแปดสิบ อันนี้ก็ประหยัดได้สี่สิบบาทนะคะ ก็สำหรับคลิปที่พาเพื่อนๆชวนทำกับข้าววันนี้รัฐก็มีความสุขมากๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราเช่นเคยนะคะ โอเค ช่วงนี้ผักเราหน้าฝนเนาะ เราไม่ค่อยได้ทำคลิป เดี๋ยวเราก็จะลองทำคลิป เมนูอาหารแบบง่ายๆนะคะ ฉบับหลังห้องเพื่อนๆทำตามได้นะคะ ก็ วันนี้เราก็จะทำแนะนำอาหารไทยฟู้ดนะคะ Today recommend for Thai food ผัดพริกแกงปลาดุกนะคะ โอเค แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆมีความสุขนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เมนูหน้าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวรอมา ติดตามรับชมไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ